بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับท่านพี่น้องผู้ฟัง ที่รัก ครั้งที่ผ่านไปก็ได้พูด คุยไปถึงเรื่องว่าการกระทำถ้า ตั้งเป้าหมายไว้เพียงโลกเดียวก็จะได้ เพียงโลกเดียวและแถมยังโดนข้อหาเป็นชิริกต่ออัลเลาะห์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีก และถ้าตั้งเป้าหมายไว้ สำคัญคือโลกหน้าเรื่องของผลบุญอย่างบริสุทธิ์ใจ ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาค่าตอบแทนก็จะมาทั้งสองโลกก็คือดุนยาและก็อาคิเราะห์ซึ่งก็ได้เล่าถึงนัก อ่านนะครับกอรีจำกุรอานมีความรู้แปลสอน ก็ถูกสอบสวนเป็น คนแรกนะครับ ที่อัลเลาะห์เรียกในวันเกียรติแล้วก็ ถามในเรื่องที่ เขามีความรู้ที่อัลเลาะห์ได้ให้กับเขาไปเกี่ยวกับอัลกุรอานนั้นเขาก็บอกด้วยความ หนักแน่นจากความเข้าใจของตัวเองว่าได้ทำนั้นดีแล้วก็คือไป ทำอิบาดะห์ตลอดทั้งวันทั้งคืนสั่งสอนใช้ประโยชน์แต่อัลลอฮ์รู้ในส่วนลึกของจิตใจของแต่ละคนซึ่งซ่อนเร้นไปจากพระองค์ไม่ได้พระองค์บอกว่าพูดไม่จริงมาลาอิกัตก็บอกว่าใช่ไม่จริงเพราะอะไรที่ทำนั้นต้องการชื่อเสียงต้องการการร่ำลือโด่งดังว่าเป็นคนอ่านเก่งเป็นคนจำดีเป็นคนเสียงไพเราะเป็นคนที่ มีความเหนือกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง เสร็จแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ ไปที่ อีกคนหนึ่งนะครับ ที่ เป็น เจ้าของทรัพย์สิน ที่มีทรัพย์สินมากคือคนเศรษฐีว่าอย่างนั้นเถอะ ในปัจจุบันนี้ก็มีมากมายนะครับ เศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะครับ เป็นเจ้าของขุมทรัพย์เลยนะครับ ซอฮิบอัลมาล เมื่อมาถึง เศรษฐีฟะยากูลุลลอฮุละ อัลลอฮ์ก็จะทรง ทดสอบเขานะครับ แล้วก็ ถามว่าอาลัม โอวัสยะ อะลัยกะฮัตตาลัม อะดะกะ ตะฮตายุอิลาอะฮัด ฉันไม่ได้ให้ เจ้ามีความสะดวกกว้างขวางในทรัพย์สินจนกระทั่งไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใครอีกแล้วใช่ไหม กอละบาลายารบเศรษฐีผู้นั้นก็กล่าวตอบว่าใช่แล้วโอ้ พระเจ้า กอละ อัลลอฮ์ก็ตรัส ถามต่อไปว่าฟามาอามิลตะฟีมา อาตัยตุกะ ฟีมาอาตัยตุกะ เจ้าได้ทำอะไรไปกับสิ่งที่ฉันได้ ให้กับเจ้าไปนั้น ก็หมายถึงทรัพย์สินที่มหาศาลที่ครอบครองเอาไปทำอะไรนะครับ ทำอะไรไปหรือเปล่ากอละ กุนตุอาซิลุรรอฮีมา ชายผู้เป็นเจ้าของทรัพย์นั้นก็พูดว่าฉัน ได้เอาไป เชื่อมสัมพันธ์เครือญาติ ก็แจกพี่แจกน้อง ว่าอัตซอดดักแล้วก็บริจาคองค์กรนั้นองค์กรนี้ให้ไปทั่วนะครับฟายากูลุลลอฮุละแกซับ ไม่จริง ที่ให้ไปนั้นน่ะถึงแม้ว่าจะแจกจะจ่ายจะให้ญาติ แต่ว่า ไม่ใช่ความเป็นจริง แล้วมาลาอิกัตก็บอกว่ากะซับ ใช่ ท่านพูดไม่จริงโกหก อัลลอฮ์ทรงรู้ว่า โดยที่พระองค์ตรัส แก่ชายผู้นั้นว่าที่ทำไปนั้นน่ะแจกน่ะก็จริง ให้ญาติพี่น้องก็จริงทุ่มเทจริงทั้งหมดแต่บัลอารัตตะอันยูกอละฟูลานุนจาวาด หากแต่เจ้า มีความ ประสงค์หรือมีวัตถุประสงค์จะให้ถูกโจทย์ขานว่า ท่านหรือ ในนี้บอกว่าในกรในขอเป็นคนจาวาดภาษาฝรั่งบอกคนสปอร์ตใจกว้าง ขอที่ไรไม่อั้นให้หมด ฟะกอตกีละซาลี ก็เหมือนกับ นักอ่านนักจำนักแปลนั่นแหละครับก็ได้ ถูกกล่าวดังที่ท่านปรารถนาไปแล้ว ก็เป็นอันว่าสองรายนะครับ ทำดีแต่ ไม่ได้ดีไปถึงอาคิเราะห์ ได้ดีแต่เพียงดุนยานะครับ หวังคำชม หวังคำเยินยอหวังชื่อหวังเสียงนะครับ แล้วคนที่สามล่ะวยุตาบิลลซีกุติลฟีซะบีดิลละ ถูกนำมาซึ่งคนที่ ได้ถูกสังหารตายในการสู้รบ ทางศาสนาสงครามศาสนา ก็ในมุมมองของเราเรียกพวกเขาว่าชะฮีดนะครับ ฟะยูกอลุละ ถูกถาม ถึงคนที่ตายไปในการสู้รบนั้นว่า บิมาดากุติลตะ ท่านถูกสังหาร ด้วยเหตุใด ฟะยากูลอุมิตตุบิลจิฮาด ฉันได้ถูกใช้ให้ ทำการจิฮาด ฟีซะบีลิกในหนทางของพระองค์ท่าน ฟะกอตัลฮัตตากุติลฉันก็ออกไปรบ จนกระทั่งถูกสังหารตายฟะยากูลุลลอฮุละฮูกะดับ อัลลอฮ์ก็บอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่เพื่อฉันหรอกที่ออกไปนะท่านพูดโกหกเจ้าพูดโกหก วะตะกูลุละฮุลมะลาอิกะฮ์กะซับ มลาอิกะฮ์ก็ช่วยยืนยันด้วยบอกว่าโกหกจริงละ วะยะกูลุลลอฮุละ อัลลอฮ์ตรัสกับชายคนนั้นบัลอารอตตะอันยูกอละฟูลานุนจรีที่ออกไปรบน่ะ เพื่อที่จะได้รับคำโจทย์ขานร่ำลือว่าเป็นคนกล้าคนเก่งต่างหากหรอกล่ะ เห็นไหมครับอัลลอฮ์ทรงรู้เบื้องหลังของจิตใจของแต่ละคน ที่ทำในรูปการกระทำที่น่าจะดูว่าดีน่าจะดูว่า มันใช่เลยที่เป็นชาวสวรรค์ แต่มันไม่ใช่เช่นนั้นครับ มันไม่ใช่เช่นนั้นอบูฮุรอยเราะห์ว่าซุมมาฎอรบะรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลารุก บะตัยยะ รอซูลก็ตบเข่าทั้งสองของฉันก็แสดงว่านั่งอยู่ใกล้กัน ชิดกัน รอซูลตบไปที่เข่าทั้งสองของอบีฮุรอยเราะห์ฟะกอละยาอะบาฮุรอยเราะห์ โอ้นี่ท่านอบูฮุรอยเราะห์ อุลาอิกัตซะลาซะ ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ทั้งสามคนนั้น จำกุรอานทั้งเล่ม แจกไม่อั้น ตายในสมรภูมิศาสนาสามคนนั้น อาวลุคอลกิลลาห์ เป็นกลุ่มแรกของมวลมนุษย์ที่อัลลอฮ์สร้างมา ตุซาอิรุบิฮุมุนนารุเยามัลกิยามะห์ อัลลอฮุอักบัร จะถูกเป็นเชื้อเพลิง ทั้งสามคนนั้นในวันกิยามะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ งานที่มองว่าดู ว่าดีสวยหรูกับ ไม่ได้ดูดีสวยหรู เห็นดีเห็นสวยหรูเพียงโลกเดียวคือโลกดุนยาตามที่เขาปรารถนาเพราะนั้นอัลลอฮ์รู้ครับอินนามัลอามาลุบินนียาต การงานต่างๆนั้นขึ้นอยู่กับส่วนลึกของการตั้งเจตนารมณ์เพราะนั้นพี่น้องครับ ในเรื่องศาสนานั้น ระวังให้มากครับ คนทำอิบาดะห์ไม่ได้เข้าสวรรค์ คนมีวิชาการไม่ได้เข้าสวรรค์นักรบไม่ได้เข้าสวรรค์ดังที่ในตัวอย่างเป็นเพราะเหตุใดท่านก็ทราบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สมควรที่จะพลาดแล้วก็ตก ไปเป็นเยี่ยงหรืออย่าง ชายสามคนนั้นนะครับควรจะให้บริสุทธิ์ผุดผ่องด้วยหัวใจที่ขาวสะอาด ด้วยหัวใจที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์จริงๆแล้วก็ ปฏิบัติศาสนาเพื่ออัลลอฮ์ไม่คั่นครามต่อสิ่งกีดขวางหรืออุปสรรคใดๆนะครับ ซึ่งสิ่งกีดขวางหรืออุปสรรคนั้นอาจจะพ่วงติดอยู่กับดุนยาดังที่เคยได้บอกไปแล้วทำเพื่อชื่อเสียงเพราะไม่ได้ชื่อเสียงก็เลิกซะ ทำเพื่อความร่ำรวยเพราะไม่ได้ความร่ำรวยก็เลิกซะ ทำเพื่อความยิ่งใหญ่ตำแหน่งสถานะเพราะไม่ได้ก็ล้มเหลวเห็นไหมครับ งานเพื่อดุนยานั้นมันไม่ถาวรแต่ถ้าเพื่ออัลลอฮ์เพื่ออาคิเราะห์นั้นถาวรและแถมยังได้สองโลกคือได้ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ในโลกดุนยาก็ไม่ใช่ว่าจะต้องดักดานหรือกระแรบ ยากไร้ ทุลักทุเลคนที่ ได้ผลจากการกระทำนั้นก็มากมายที่อัลลอฮ์จะประทานให้และเขาก็ไม่พลาดไปจากค่าตอบแทนของโลกอาคิเราะห์อันเนื่องจาก เจตนารมณ์ ที่เขาได้ตั้งแน่วแน่ว่าเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองเพราะนั้นเป็นการรักษาจิตใจที่ค่อนข้างยากนะครับส่วนใหญ่เราก็จะไปหลงประเด็นนะครับจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้จะต้องอย่างนู้นซึ่งคำว่าจะต้องหลายๆจะต้องนั้นเป็นเรื่องของดุนยาเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องของอาคิเราะห์เพราะเรื่องอาคิเราะห์นั้น จะไม่มีอะไรมาเป็นข้ออ้างแม้กระทั่งการบริจาคบางคนบอกว่าไม่ประสงค์ออกนามเห็นไหมครับ อุทิศให้เลยแจกเลยไม่ต้องไป มองว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะครับ ในเรื่องของความบริสุทธิ์ในหัวใจในเรื่องของความสะอาดหมดจดของนียะห์ภาษาอาหรับเรียกนั้นครับการตั้งเจตนารมณ์ภาคผลมันก็จะมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็สุขสมบูรณ์นะครับ งานนี้แหละครับต้องใช้เป็นหลักอย่างดีนะครับสำหรับในเรื่องแม้กระทั่ง การทำอิบาดะห์ ไม่ได้ทำเพื่อ อวดโชว์ว่า เป็นคนที่เคร่งครัดหรือเป็นคนที่ ติด การทำอิบาดะห์นะครับ ติดการทำอิบาดะห์แต่ว่าไม่ได้มีเป้าหมายลึกไปสู่ความพอพระทัยของอัลลอฮ์ การแสวงหา ค่าตอบแทนที่พระองค์จะทรงตอบแทนให้เหมือนกับ ในอายะห์ ที่พระองค์ตรัสในซูเราะห์อัสซัจดะห์บอกว่ายะดอูนะร็อบบะฮุมคอฟันวะตอมาอัน ทำการอิบาดะห์ต่อพระองค์ในสภาพที่ยำเกรงพระองค์แล้วก็ มีความมุ่งหวังที่จะได้การอภัยโทษและค่าตอบแทนซึ่งเป็นสวนสวรรค์นะครับ ที่ทำนั้น ถ้าหากว่าเป็นเป้าหมายอย่างนี้ จะมีอุปสรรค จะยุ่งจะยากแค่ไหนก็ ทำเป็นปกตินะครับ แต่บางทีถ้าไม่ได้มุ่งหวังอย่างนี้ พอเกิดอุปสรรคเล็กน้อยก็หยุดไปเลยหรือเลิกไปเลยหรือขาดหายไปเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะทำให้พลาด การตอบแทนที่ดีก็ไม่สมกับคำที่อัลลอฮ์ทรงชมบรรดาผู้ศรัทธาเอาไว้ว่ายะดอูนะร็อบบะฮุมคอฟันวะตอบะอัน พวกเรานั้นทำการเคารพภักดีต่อพระองค์ในสภาวะที่มีความยำเกรงต่อพระองค์แล้วก็มีความมุ่งหวังที่อยาก จะได้ในค่าตอบแทนและค่าตอบแทนที่สูงสุดนั้นก็คือการอภัยโทษการได้รับ การเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มีอยู่สถานเดียวนะครับที่จะได้รับชัยชนะ และถ้าไม่ได้เข้าสู่สวนสวรรค์ก็เป็นอันว่าชัยชนะไม่มีอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลและก็เรื่องราวเพื่อที่จะสร้างความมีน้ำหนักให้เกิดศรัทธามีน้ำหนักให้เกิดความขยันหมั่นเพียรในการที่จะปฏิบัติคุณงามความดีแล้วก็โดยเฉพาะในช่วงของการถือศีลอดนะครับ ก็จะต้องบากบั่นในยามกลางวันด้วยกับการงดข้าวงดน้ำงดทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เสียการถือศีลอด แล้วแถมในยามค่ำคืนก็จะต้องอดหลับอดนอนพยายามที่จะทำละหมาดนะครับหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าวันนี้ไปมัสยิดไม่ทันก็เลยไม่ได้ร่วมละหมาดตะเราะเวียห์เข้าใจผิดนะครับ ท่านอยู่ที่บ้านก็ยังไม่หมดเวลานะครับอาจจะง่วงแล้วก็นอนไป พอประมาณตื่นขึ้นมาก็ลุกขึ้นมาทำได้นะครับ ไปหมดเวลาเอาจนกระทั่ง สะฮูรหรือใกล้จะ ทานอาหารสุฮุรก็จะจบตรงนั้นนะครับ ซึ่งเวลาของละหมาด กลางคืนละหมาดตะเราะเวียห์นั้นไม่มีเวลาจบนะครับจนกระทั่งถึงฟะญัรนะครับแต่ว่ามันมีช่วงของการทานอาหารสุฮุรเข้ามาคั่นเล็กน้อยนะครับ ก็พยายามแล้วก็การถือศีลอดจะได้เบาบางลงในด้วยการรับประทานสะฮูรนะครับ วันนี้ก็สมควรกับเวลานะครับต้องจากลาไปเพียงตรงนี้ก่อนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์